แล้วน้องกั้งเลือก A
เอ้ยอันหนึ่งวันที่สามสิบแล้วเลือกเบอร์สองมันเกี่ยวอะไรครับ
มันไม่เกี่ยวกันเลยค่ะน้องกั้งเอาน้องกั้งเลือกให้พี่ให้เลือก
มันไม่เกี่ยวครับ
alphabet เลยค่ะ
alphabet อ๋อ
อย่า alphabet ค่ะอ๋อ
alphabet ครับผมขอเลือก เลือกที่ออก
ตึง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 จำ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 ไม่มี sound effect
F ครับผม
F สองค่ะ
F สองครับ
ไหนคะยืนขึ้นเลยค่ะ
F สองขอดูมือครับ
เดี๋ยวพิธีกรจะลงไป้ค่ะ
เย ได้ฮะ
อ๋อได้ค่ะ โอ้โห พิธีกรลงมาถึงที่ค่ะ โอ้โห คือพิธีกรอ้วนนะคะ เข้าไปไม่ค่อยได้รบกวนออกมานิดนึงค่ะ โอเค มีอะไรอยากจะถามน้องกั้งคะ
คำถามอะไรก็ได้นะฮะ ตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึงครับ ตอบอยู่แล้ว ตอบแบบไหนอีกเรื่องหนึงครับ
นานเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจนะเขาให้คนอื่นตอบถามนะอ๋อ
อ๋อ คิดคิดคำถามอยู่
ถามมาเลยค่ะ ถามถามเถอะค่ะ
มาแล้ว อ่า ครับผม
พี่กั้งเขินที่สุดเวลาอยู่กับใครคะ
เขินที่สุดเวลาอยู่กับใคร
งอพิธีกรเขินให้
เขิน เขินครับ ตอนเนี้ยนะครับ จริง ๆ ครับ เป็นเป็นช่วงเวลาเขินที่สุดของก้านคือเหมือนตอนที่ ทุกคนบอกรักครับ
แฟนคลับรักน้องกั้งไหมคะ
ครับผม นั่นไงนั่นไงนั่นเลยครับคือคือมันรู้สึกดีใจมากกว่า
ไอ้อ่ะ
แล้วก็มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเขินๆแบบว่า เอ้ยโอ้ยิ่งยิ่งมีทุกคนเยอะขนาดนี้ แล้วก็ทุกคนบอกรักกันพร้อมกันขนาดนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
น้องกั้งรักแฟนคลับไหมคะ
ให้อีกรอบหนึ่ง
โอ้ยถ้าพิธีกรนั่งตรงนั้นนะคะบอกเลยละลาย พิธีกรละลายไปแล้ว
ครับผมอ่ะ
อ่ะต่อไปค่ะ
ฮะ
ให้น้องกั้งเลือกเลขค่ะ
เอาเลือกเลขต่อ โอเคต่อไปขอเป็นเลขสามครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแข่งเลขสามเนาะ
โอเคค่ะ
อ่ะเลขสาม the star สิบ
งั้น alphabet เป็น
A B C D E F G H I J J ครับผม มีไหมเอ่ย
J ค่ะ J สามค่ะ
มี J ครับ J สาม
เดี๋ยวพิธีกรวิ่งลงไปแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวพี่ไออยู่ข้างล่างเลยก็ได้
เอาได้เลยค่ะ
ได้ครับโอเค
ได้
ไม่ใช่จะได้ ไม่เกรงใจ
อยากอยากอยู่ข้างบนคนเดียวก็พูด
เฮ้ยอุ้ยสนใจครับเอาก็กลัวตกได้แล้วฮะมา
ค่ะ อยากทราบว่าน้ กั้งอะค่ะ เคยได้เข้าไปอ่านกระทู้ของวังซากุระในพันทิปหรือเปล่าคะ
วังซากุระนะครับผมก็จริงๆได้ยินอยู่บ่อยฮะแล้วก็คือได้เข้าไปอ่านครับ มีมีโอกาสได้เข้าไปครับ แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากนะฮะก็จะเป็นการที่ว่าเหมือนเหมือนได้ยินจากคนนั้นคนนี้มาตลอดไงครับผมก็จริงได้ยินมาเหมือนกันว่าวังซากุระก็เอ๊ะได้มีซากุระด้วยฮะไม่เกี่ยวครับ <laughs> ก็ก็วังซากุระนะครับก็เป็นที่ที่ทุกคนให้ความรักกันอีกที่หนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณทุกกระทูนะครับ ผมเห็นบอกว่าให้กำลังใจกั้งตลอดแล้วก็ทุกๆครั้งที่กั้งอยู่ในบ้านก็มีมีกระทู้หลาย ๆ กระทู้นะฮะที่เหมือนคอยคอยแนะนำแล้วก็อ่าให้กำลังใจแล้วก็เหมือนช่วยๆกัน มอบความรักให้กับกังนะครับ ผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณครับ
อ๋อ อ่าต่อไปเลยค่ะพี่แอนเลือกเลขแล้วค่ะสิบสาม
ขอบคุณมาก อ้าวสิบเรื่องแล้วเหรอครับสิบสาม
พี่แอนเลือกแล้วสิบสาม
สิบสามสิบสามเอครับคุณพ่อบอกมา เปลี่ยนครับล้อเลยล้อเลยอ่ะ
อ๋อ อ่าค่ะ
อ่ะนึกไม่ออกนึกไม่ออก ขอบคุณสำหรับคำถามนะฮะยังอ่าจะถามให้อนุญาตให้ถามเพื่อนข้างก็ได้
ตื่นเต้น
เอางี้นึกนึกออกป่ะนึกออกไหมใครมีคำถามครับ อันนี้ให้ข้อนี้ฟรีเลยอุ้ยมีเยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
นี่ได้เลือกแล้วนะถาม
อ่ะให้เลือกเลยเลือกเลย
ถามเลยถามเถอะเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ ก็เลือกก็ได้ว่าใครมีคำถาม ถ้าสมมตินึกไม่ออกใช่หันไปดูเลยหันไปดูเลย อ่า
อ่ะอยากถามก็ถาม
เอาอยากถามก็ถามครับ คุณมีสิทธิ์นั้นครับ
หรือพี่ให้เวลาคิดแล้วเดี๋ยวกลับมา เขาขอใช้สิทธิ์ของเขาค่ะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ครับ ได้ครับ
เขาขอเก็บสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะน้องก้าง
ได้ครับ
งั้นเอองั้นเราไปไปถึงคนอื่นก่อนค่ะ
ได้ฮะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเป็นขอเลขมันมีถึงเลขเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่ตอนนี้จะบอกสิบหกละขอเป็นเลขหกแล้วกันครับ
โอ้ยหกตื่นเต้นเลยดูดูป้ายไว้เลยดูป้ายไว้เลย
อ๋อหกคือแถวนี้อะครับ อ่า
เออตัวอะไรดี
G ครับผม
อ๋อเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงว่ารอดแล้วแหละทำทำไมแฟน
อ้าวตกลงคืออยากถามหรือไม่อยากถาม
ทำไมแฟนคลับพูดแบบนี้อะคะคือคืออะไร
รอดแล้ว
พิธีกรงงนิดนึงนะคะ
เออ
ได้ค่ะอ่าได้ค่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีครับน้องกั้งครับ
สวัสดีครับ
ถ้าถ้าน้องกั้งต้องเล่นละครสักเรื่องครับ อยากเล่นบทอะไรครับ
ครับผม
น้องกั้งอยากบอกอยากเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
อืม เฮ้ยอย่าบอกเขาพอมงกุฎสงครามนางงามครับ
โอ้
ไม่ใช่ฮะ
ย
ก็อ่านนอกจากทอฝันมาวินแล้วกันเนาะก็อืม จริงๆกั้งก็ว่าจริงๆก็ถึงจะอายุยี่สิบก็ยังวัยรุ่นอยู่นะฮะ อยากจะแบบไปต่อยกับต่อบ้างพี่ต่ออะไรเงี้ยฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนครับก็จริงๆอยากอยากลองเล่นเรื่องที่แบบว่าอ่าใกล้ตัวใกล้ตัวเองฮะแล้วก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นบทบาทที่แบบว่านักเลงนิดนึงเพราะว่ากั้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่าเหมือนอย่างอย่างในงานอย่างในตอนแข่งเดอะสตาร์นะครับผมตอนวีที่กั้งร้องเพลงอ่าชื่อเพลงอะไรนะ แตกต่างเหมือนกันครับผมก็ได้ร้องเพลงนี้อย่างเงี้ยทุกคนก็จะชอบมากกั้งแบบว่านักเลงเหมือนกันก็อยากรู้เหมือนกันครับถ้าสมมติเราสวมบทบาทนั้นอย่างเต็มที่ว่าเป็นแบบว่าแอบเป็นนักเลงนิดนึงแต่ว่าก็ขอเป็นแบบแบดบอยพระเอกแล้วกันนะฮะ
โอ้
ครับผม
ยสาวสาวๆชอบแบดบอยอะค่ะอ่าไปต่อไปเลยค่ะ ข้างหลังบ่นว่าเหงาอยากถามบ้างค่ะ
เงาใช่ไหมฮะเลือกเลขเลยครับ ข้างหลังก็ต้องก่อนถึง
ข้างหลังต้องเป็นแบบ.